สวัสดีครับผมพี่น้องครับสวัสดีวันเสาร์นะครับเนาะ สนุหวายหินใบไม้ครับ ขั้นเมตรแปดสิบพี่น้องฟังสบายสบายครับสายชาเนิบ เอาเสียงสนุมาฝากพี่ฝากน้องครับผม ลองฟังเบิ่งครับพี่น้องครับ แกงเอาเบาดิครับบ่แกงแห้งครับผม ครับผมประมาณนี้ครับผม เสียงฟังสบายๆเนาะครับซาเนิบครับผม <coughs> หวายหินครับผม สำหรับงานสนุแล้วครับ ต้อง ละเอียดครับผม อ่าละเอียดสุขุมรอบคอบใจเย็นครับผมเฮ็ดนิ่มนวลครับผม <coughs> ครับ ถ้าพลาดก็คือถิ่มเนาะครับเนาะบ่ดังดีครับสนุไว้ครับ โอเคครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับผมเอาเสียงสนุมาฝากครับผม